สวัสดีครับเพื่อนๆนี่มาแล้วครับผม ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับนะก็โมใส่คาปาเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับนะ ใส่คาปาเรียบร้อยนะแล้วก็มีตัวนี้มียึดอันนี้ให้ ปกติแผ่นไอตัวซิงค์เนี่ยเวลาแปะเข้าไปปั๊บมันจะขยับโยกได้โยกไปโยกมาเนาะบางทีใช้ใช้ไปแม่งซิงค์แม่งหลุดนะพอหลุดเสร็จปุ๊บมีอะไร มันไม่ระบายความร้อนดิเพราะซิงค์มันหายชิปไหม้นะครับนะ ก็เลยเออไหนๆทำตัวนี้เข้าไปให้แล้วนะติดติดคาปาเข้าไปแล้วก็เลยยิงกาว ให้อีกด้วยนะครับนะสำหรับตัวที่เป็นตัวซิงค์นะจะได้ไม่ต้องขยับ นะเอาไปก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับนะแนะนำนะครับนะ ดันไฟที่ สิบหกจุดแปด โวลต์ก็พอนะอย่าไปดันสูงโพดนะครับนะ <laughs> ดันสูงสูงแล้วเสียวอ่ะนะครับนะเออ สายโหดสายอัดนี่ต้องใจเย็นๆบ้างนะเออเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้เสียก่อนนะ ชิปมันตัวจิ๋วๆเล็กๆก็แอมมันตัวหนึ่งสองร้อยกว่าบาทนะบางคนแบบโอ้โหไปจะไปเอาไปอัดสู้กับพวกแอมแรงๆเอ้ยมันก็ได้เข้าที่มันก็ได้เท่าที่อะไร มันก็ได้ที่เท่าที่แอมจิ๋วมันรับได้นี่แหละนะครับนะดันประมาณสัก สี่ เอส สิบหกจุดแปด โวลต์นะประมาณนี้แหละกำลังสวยๆอ่ะโอเคเดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้เผื่อใครจะซื้อไปใช้งานนะครับนะจะได้ไม่ต้องไปแล้วนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อคาปามานั่งบัตรกงบัตรกีทีนี้ทำพร้อมใช้ไปเลยนะครับนะก็แค่เพิ่มอะไรเพิ่มตัวที่เป็นสำรองไฟให้เข้าไปนะจะได้มีไฟพอใช้นะครับนะเวลาแบบเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะทำให้มันนิ่งขึ้นอีกนิดนึงนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้สนใจก็ สั่งซื้อได้เลยครับผมอยู่ในตะกร้าเดี๋ยวปักไว้ให้นะครับผม ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที โมคาปา Bass audio ครับ ทำเสร็จเราก็จะ test ให้ทุกตัวนะครับนะว่ามันดังสองข้างพร้อมกันหรือเปล่ากลางแหลมใช้ได้ไหมนะครับนะ
แบบนี้เงียบหายไปเลย
เออ เราก็จะ test ให้นะครับนะ
ตาไอคงมีแฟนข้างเคียงไม่แน่แค่มีแค่แล้วจะไม่มา
<laughs> ประมาณนี้ครับผมนะทำเสร็จก็จะ test ให้นะครับนะ
น้อยวาสนา
เสียงแหลมเสียงเบส
กำน้อยวาสนามันเจ็บกุราที่รัก
เร่ง volume เร่งเบาซ้ายขวานะครับประมาณนี้แหละนะครับนะ